เก้าร้อยสี่สิบครับ โอเค จังหวะนี้ บอกได้เลย กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผม MRSilver ในเกม Honkai Impact ทรี นะครับ ใน part นี้เราก็มี trick เล็กๆ น้อยๆ มาฝากจากคุณซีโร่นั่นเองนะครับผมอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ วิธีการทำคอมโบ หนึ่งพัน นะครับทำอย่างไรเพื่อสำเร็จค่าความสำเร็จนะครับ เพื่อที่เราจะได้รับเพชรนั่นเองนะครับ ตัวละครวาคิรีที่แนะนำฮะให้เป็นบอนเนียนะครับผมหรือโบเนียก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเรียกนะครับ แล้วก็ใช้ stigma อันนี้จะเด็ดมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเราใช้ skill ไปปุ๊บใช่ไหมลด เอช พี ในการใช้ skill ลงนะครับ ถามว่ามีผลไหม มันก็มีผลฮะ ช่วยได้อยู่ถึงไม่มี stigma พวกนี้จริงๆเราก็สามารถทำได้อยู่เหมือนกันนะฮะ แต่อาจจะช้าหน่อยนะครับผม ส่วนอาวุธนะครับ จะใส่อันไหนก็ได้ จะใส่อันนี้ก็ได้ หรือจะใส่อันนี้ก็ได้แล้วแต่เลยฮะ ก็ใส่เป็นนี้แล้วกันเนาะ เพื่อนๆจะได้มีแล้วก็ไปลองทำกันได้นะฮะ อืม เอาไหนดี เอาไหนดี ก็อันนั้นแหละ <laughs> โอเค โอเคนะครับผม ในเมื่อเราเตรียมอาวุธเรียบร้อยแล้ว เตรียม stigma เรียบร้อยแล้ว เตรียมตัวละครเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะ ก่อนที่เราจะไปลุยนะครับ เราไปบอกวิธีหาตัวละครนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับโบเนียร่างพลังจิตนะครับ เป็นร่าง armor เนาะ ก็กดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็กดวิธีหานะครับ จะมี drop จากด่านนะครับผมหนึ่งขีดสิบหกยาก แล้วก็สามขีดสิบห้ายากนะครับ แล้วก็ด่าน C นะครับผมขีดสิบหกเป็น S นะ S สี่ขีดสิบหก Supreme นะครับผมก็ไปลุยได้เลยนะฮะ ด่านพวกนี้มี drop หมดเลยนะครับ ก็อยู่ที่ความขยันของเพื่อนๆแล้วกันนะครับในการตีด่านนะครับ ชิปสามารถเราเก็บมาเรียกตัวละครได้นอกเหนือเนาะ ส่วนด่านที่แนะนำนะครับให้ไปฟาร์มทำคอมโบนะฮะ จะเป็นด่านไหน จะเป็นด่านปกติก็ได้นะฮะ หรือด่านยากก็ได้นะครับ จะเป็นด่านบทที่สองนั่นเองนะครับ ก็เข้าไปบทที่สองก่อนนะฮะ แล้วก็เป็น Act หนึ่งนะครับ แล้วก็ S สองขีดหนึ่งอาจจะเป็นบทนี้เนาะ เราก็เตรียมตัวละครมาได้เลยนะฮะ อืม ตัวละครที่เราต้องการนะครับผม
システム内のブローニャと
ส่วนตัวอื่นๆจะเอามาก็ได้ไม่เอามาก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ
実際のブローニャ、どっちが本物？目標発見。
เมื่อเราเข้ามาได้ด่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปทางขวาได้เลยนะฮะ ไม่ต้องไปสนใจทางเดินทางซ้ายนะครับ
Yes, master。
แล้วก็ปุ่มอันนี้ด้วยฮะ โอเค ตัว <laughs> ตัวนี้ไม่ต้องสนใจกับบักกับดับกับดักนะครับผม เรียกได้ว่าเดินชิลมาก เมื่อถึงตรงนี้นะฮะ ก็คือจุดหมายของเราที่เราจะมาทำคอมโบกันนั่นเอง เราก็เก็บ เอช พี ให้เกือบๆเต็มหลอดก่อนจะดีกว่านะครับผม
ファイヤー。
อืม เขาแนะนำมาอย่างนี้นะฮะ ก็เก็บไปได้เลยนะครับ โอเค เออยิง reload ปล่อยไปฮะ เราปล่อยทิ้งไปเลยฮะ คอมโบรอบแรกไม่เป็นไร
えい。
ตัวสุดท้ายเห็นไหมครับผม
準備完了。
เขาจะเลือดไม่ลด
えい。
โอเค ตอนนี้เราได้ ulti แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเก็บอีกสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ
えい。
เอาให้เกือบเกือบเต็ม เอาสักอยู่ราวๆสักหกสิบเจ็ดสิบผมว่าก็น่าจะพอแล้วล่ะ เอาละวิธีการเริ่มเก็บนะครับ กดชาร์จยิงอย่างนี้ไปได้เรื่อยได้เลยนะฮะ แล้วพอหลอดเหลืองใกล้เต็มนะครับ ให้กด ulti นะฮะ กด ulti อย่างนี้ได้เลยนะครับผม แล้วพอหลอด ulti cooldown กดปลดล็อก ulti ออกนะครับ อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ กดฮะ กด ulti นะครับผม อ่า กดปลดล็อก ulti เราจะได้เก็บ เอช พี ไปด้วยนะครับ ก็ใช้ไปด้วยได้เลยนะฮะ กดอย่างนี้ กดอย่างนี้ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าตัวสุดท้ายเนี่ยไม่ตายอยู่แล้ว โอเค ฟึบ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  อันนี้ก็อยู่ที่ความขยันของเพื่อนๆแล้วกันนะฮะ จังหวะนี้
秘技
<laughs> จังหวะนี้
解禁。
เออ กดได้อยู่ กดได้อยู่ โอเค แหม เสียวจริงๆเลย เอช พี ไม่พอนะฮะ
秘技
ตอนนี้เราไปสองร้อยแล้ว
準備完了。
สองร้อยแล้ว อืม เอช พี ลดครับ เอช พี ลด
秘技解禁。
ถ้าเพื่อนๆกลัวไม่พอนะครับ เพื่อนๆก็เลี้ยงใหม่ได้เลยนะครับผม
ファイヤファイヤ
อ่า เลี้ยงใหม่ก็
ファイヤ
ค่อยๆกดไปฮะกดชาร์จคาเนาะ
ファイヤファイヤ
กดคาชาอย่างนี้ก็ได้ฮะ
ファイヤ
โอเค กดไปฮะ
秘技準備完了。
กดชาร์จไป ชาร์จไป ชาร์จไป ตอนนี้สามร้อยกว่าแล้วนะครับ จับจังหวะดีด้วยฮะ หลอดเหลืองของเราพอหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่พอก็อาจจะหยาบนิดนึง
秘技解禁。
ค่อยๆเก็บเลี้ยงใหม่ได้เลยนะฮะ โอเค กี่รอบแล้ว สี่ร้อยนะฮะ สี่ร้อย combo แล้ว
秘技
จังหวะนี้ต้องจับทางไปเรื่อยๆ
準備完了。
อืม กดไป
秘技解禁。
ทำวนไปเรื่อยๆนะครับผม ได้เลย กดเปิดปิด ulti เนี่ยแหละ เปิดปิด ulti เปิดปิด ulti นะฮะ
ファイヤ
คือถ้าเรากดปล่อยปุ๊บใช่ไหม
えー、
แล้วไปเปิด ulti นะครับเราจะเป็นการต่อย
目標捕捉目標捕捉
ซึ่งอาจจะทำให้เราหยาบได้นะครับ
ファイヤファイヤファイヤ
combo เราจะเสียได้
ファイヤ
combo ที่เราทำมานี่แหละ
ファイヤファイヤ
แต่ผมก็เก็บเลี้ยงใหม่แล้วกันนะฮะ
ファイヤ
เอช พี
ファイヤ
เดี๋ยวไม่พอ เดี๋ยวไม่พอ
ファイヤファイヤえい。
จริงๆไม่มี stigma ก็สามารถทำได้อยู่นะ อุ้ยลืมลืม รีบกดไปนิดนึง <laughs> รีบกดไปนิดนึง
秘技
อืมต้องกดใหม่แล้วล่ะ
解禁。
โดยจะทรงแล้วนะฮะ ลองใหม่ ลองใหม่ พอขึ้นหกร้อยแล้ว แต่เต้นวูบวาบ โอเค
秘技準備完了。
แป๊บหนึ่งฮะ
目標捕捉目標捕捉目標捕捉
เอชพี ไม่พอ ตอนนี้เจ็ดร้อยเอง
ファイヤ
ปึ๊บ
ファイヤえいファイヤえい
หกสิบ
目標捕捉ファイヤ
โอเค กด ulti ไปฮะ
えい
ทัดยิงต่อ
秘技解禁。
หกร้อย เจ็ดร้อย ตอนนี้แปดร้อยแล้วนะครับ
秘技、準備完了。
แปดร้อยแล้วฮะ ปึ๊บ จะขึ้นเก้าร้อยแล้วขาดนิดนึง
秘技、解禁。
ปึ๊บ เก้าร้อยสิบครับผม
ファイヤー。ファイヤー、秘技、準備完了。
เก้าร้อยสามสิบ
目標加速。
เก้าร้อย เก้าร้อยสี่สิบครับ
目標加速。
โอเค จังหวะนี้ บอกได้เลย <laughs> ได้อยู่ไหม ได้อยู่ไหม
ファイヤー、秘技。
การพลาดฮะ โอเค กดใหม่
えい。
โอเค ก็ครบ หนึ่งพัน เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ หนึ่งพัน ฮิต ที่เราทำได้ก็พอแล้วฮะ จังหวะนี้ก็ไปได้เลยนะครับผม ไปจบด่านนะฮะ โอเค ในเมื่อเราเคลียร์แล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขอไปเอาการ์ดวิ่งไวก่อน
目足りないのう。
ไม่ต้องไปสนใจตัวพวกที่เหลือเลยฮะ ปึ๊บ วิ่งไป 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 อ่ะ กดเข้าวาร์ปไปฮะ ถึงบอสแล้ว อืม ปึ๊บ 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 โอ้ย ชุบตัวละครมา ไม่เป็นไร ปื้อ เข้าไปหนึ่งทีฮะเรียบร้อย
ファイヤー。
เก็บไปได้เลย จี จี ครับผม เดี๋ยวเราไปดูค่าความสำเร็จกันดีกว่านะครับว่าเราจะสำเร็จหรือเปล่าสำหรับคอมโบ หนึ่งพันตะกี้นี้
敵全員沈黙。
นี่ปลดล็อกความสำเร็จนะครับผม
これより帰還。
โอ้ใช้เวลาตั้งห้านาที <laughs> นานพอสมควรนะ แล้วแต่แล้วแต่นะครับ โอเค กดยืนยันไปฮะ กดกลับหน้าหลัก แล้วก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับผม ค่าความสำเร็จ คอมโบ หนึ่งพัน นะฮะ ต่อเนื่องเราได้รับเพชร สองร้อย ก็โอเคครับผม กดรับมาได้เลยเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่เพื่อนๆเอาไปใช้แล้วกันว่าเราจะเอาเพชรไปทำอะไร อาจจะไปซื้อพลังกายนะครับ ซื้อเงินแลกเงิน แล้วคือ หรือจะเอาไปเปิดการสปองนะครับ แล้วแต่ได้เลยนะฮะ เอาล่ะก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับทริควิธีการทำคอมโบ หนึ่งพัน คอมโบนะครับ กับหาเพชร สองร้อย ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณคุณเซโร่มากๆนะครับผมที่เอาข้อมูลมาแชร์ให้เพื่อนๆในกลุ่มได้ดูกันนะครับ อันนี้ต้องให้เครดิตเลยนะครับผมเรียกได้ว่าวิธีนี้เด็ดมากๆฮะ เราไม่ต้องไปยืนทำเป็นครึ่งชั่วโมง แบบที่หลายๆคนทำนะครับ อันนี้ก็จะสบายหน่อยนะฮะ เรียกได้ว่ามีแค่ตัวบอลเนียนะครับ จริงๆสติ๊กมาอย่างที่บอกไปแล้วว่าไม่มีก็ได้นะฮะ แค่เลี้ยงดีๆ สำคัญเลยก็คือต้องมีอ่าบอนเนียนะครับ หรือโบเนียเป็นร่างนี้แทนนะครับ จะดีมากๆ เพราะว่าใช้ เอช พี ในการใช้ skill เนี่ยอยู่แค่ สี่สิบ เท่านั้นเอง part นี้ก็ไว้เท่านี้ดีกว่านะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้า See you again นะครับ บ๊ายบายครับผม ไปแล้วครับ